สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที นะครับเริ่มต้นสัปดาห์วันนี้อยู่กับตูนวรัตน์และกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเปิดตัวโครงการ
ค่ะ
Domestic Power สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เพิ่มความเข้มแข็งให้ระบบกีฬาไทยอย่างรอบด้านและครบวงจรครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกีฬาที่มีศักยภาพอย่างเต็มระบบครบวงจร Domestic Power สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับโดยท่านนายกก็กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับนักกีฬาทุกคนชื่นชมทุกคนที่มีวินัยในการซ้อมเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศรัฐบาลให้การส่งเสริมโครงการนี้เพราะนอกจากส่งเสริมการศึกษาแล้วก็อยากจะส่งเสริมด้านกีฬาด้วยเพราะแต่ละคนก็มีความถนัดที่แตกต่างกันไปการที่เก่งและชอบด้านกีฬาก็ทำให้เพิ่มโอกาสให้กับเด็กมากขึ้นเพื่อให้มีโอกาสแข่งขันในเวทีโลกนะครับและท่านก็ยังบอกอีกว่ามั่นใจว่าเด็กไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นจากการที่นักกีฬาไทยสามารถคว้ารางวัลต่างๆมากมายในเวทีโลกนะครับแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยคนอื่นๆที่ได้เห็นได้ดูได้เชียร์มาโดยตลอดนะฮะและที่สำคัญเวลาเกิดการแข่งขันเนี่ยคนไทยก็จะได้ดูได้เชียร์นักกีฬาจากไทยเป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติเป็นอย่างดีครับและโครงการนี้ก็มุ่งเสริมมุ่งเสริมความเข้มแข็งให้ระบบกีฬาไทยอย่างรอบด้านเต็มระบบครบวงจรซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลมุ่งหวังที่จะทำแล้วก็ตอนนี้ก็มีการสนับสนุนมาจากระบบวิทยาศาสตร์การกีฬาเพิ่มเติมทำให้กีฬาไทยเนี่ยครบวงจรมากขึ้นนะฮะแล้วก็ชื่นชมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยที่ช่วยกันผลักดันทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับและมีความต่อเนื่องขอบคุณไปถึงภาคเอกชนผู้ฝึกสอนนักกีฬาที่ร่วมกันขับเคลื่อนวงการกีฬาไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะครับซึ่งก็จะสร้างเด็กๆเยาวชนของไทยเนี่ยบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วนสร้างคนที่มีคุณภาพต่อไปได้ในอนาคตครับ
ค่ะขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ไปร่วมงานด้วยท่านบอกค่ะว่ามั่นใจเลยค่ะว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตพัฒนาศักยภาพนักกีฬาไทยก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีกีฬานำร่องเจ็ดชนิดกีฬาด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันว่าเจ็ดชนิดกีฬานั้นมีอะไรบ้างนะคะแต่ท่านบอกว่าเจ็ดชนิดกีฬาที่เลือกมาเป็นกีฬายอดนิยมเคยประสบความสำเร็จมาแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวจากนี้จะมีนักกีฬาที่สามารถปลุกปั้นให้สำเร็จได้และอนาคตค่ะจะเพิ่มชนิดกีฬาอื่นๆอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากันค่ะ
น้องๆเยาวชนของเราเนี่ยมีความสามารถนะครับ แต่ขาดในเรื่องของโอกาส โอกาสที่จะมีเสริมในเรื่องของทักษะ เสริมในเรื่องของสรีระนะครับ แล้วก็เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามามาเสริม แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของวินัยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นโครงการที่เราสามารถที่จะเอากีฬานะครับเข้ามาปลูกฝังเยาวชนให้ อย่างที่มีคำพูดว่า กีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราเรียนรู้มา แต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสที่จะผลักดันอย่างเป็นทางการแบบนี้ครับ
สำหรับโครงการ Domestic Power เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจ วางรากฐานให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ก้าวสู่ความเป็นเลิศ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางกีฬาอาชีพนะคะ พร้อมกับเปิดกว้างให้กับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากีฬาอย่างยั่งยืน ต่อยอดเป็นต้นแบบยกระดับการพัฒนากีฬาในระดับประเทศ โดยระยะเริ่มต้นของโครงการค่ะเลือกมาแล้วนะคะ เจ็ด ชนิดกีฬาด้วยกันก็เป็นกีฬานำร่องคือฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน เทควันโด กอล์ฟ อีสปอร์ต และมวยไทยค่ะ ซึ่ง เจ็ด กีฬาเหล่านี้จะเป็นกลไกในการเสริมสร้างความสามารถของนักกีฬาผลักดันไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางกีฬาของภูมิภาค เสริมภาคลักษณ์ เสริมภาพลักษณ์ของประเทศนำกีฬาของชาติไทยสู่ความสำเร็จในเวทีโลกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จ อย่าลืมค่ะว่าอนาคตเดี๋ยวจะเพิ่มชนิดกีฬาอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ